สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสาน มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งครับพี่น้อง ส้มตำปูดองแกล้มกับไก่อบโอ่งตัวใหญ่ๆ แซ่บๆ นะครับ เบิ่งจากสีแล้วพี่น้องแซ่บแน่นอนนะครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บๆ ผักบ่มีนะครับ ขออภัยหลายๆ เนื่องจากว่าย้านตำบักหุ่งมันคายเครื่องก่อน ก็เลยบ่แวะตลาดนะครับ คันได้แวะแล้วมันโดนซั้นเด้พี่น้อง จักซื้อผักอิหยังแหน่นะ มา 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 <coughs> มาแซ่บนำกัน หลังฝนตก อากาศก็ร้อนคือเก่า แซ่บๆ พี่น้อง เนื้อนุ่มดีมาก ฝนตกตั้งแต่ดึกๆ พุ้นครับ จนฮอด 3 โมงเช้า มื้อนี้พายุมันเข้าเนาะช่วงนี้ เราต้องกินส่วนที่มันแซ่บก่อน เป็นอิหยังที่แบบ <coughs> เข้ากันมาก พี่น้อง ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่หรือว่าอบจั่งซี้ เข้ากันอีหลี อยากกินตำปูดองที่แบบว่าเป็น ปูนาดองอีหลีเลยจั่งซี้แหมครับ ตำกินเองเท่านั้น แซ่บ ช่วงนี้กำลังวุ่นวายกำลังยุ่งงานหลายพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็อาจจะเห็นลงคลิป บางมื้อก็อาจจะบ่ได้ลงจั่งซี้นะครับ แล้วแต่มื้อ <coughs> นี่แหละคือสาเหตุที่ผมเป็นหยังผมจั่ง ได้ถ่ายคลิปไว้ วันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะครับ ถ่ายไว้ก็บ่แม่นกินต่อกันเดะครับ ก็สิเป็นเช้า แล้วก็บ่ายครับ บ่ายก็บ่าย 3-4 โมง บ่าย 2แล้วแต่ เพราะว่างานที่เราเฮ็ดนี่ มันก็มีมื้อ ยาก มื้อบ่ยาก มื้องานหลายบ่หลายนะครับ ตำบักหุ่งคือเบิดเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ